สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงกรวิกาพัฒนปานหรือที่ทุกคนเรียกกันว่าหมอกุ้งจาก KVK Center Clinic ค่ะ และนี่ก็คือ PicoSure ทั่วไทยที่นี่ค่ะ นครราชสีมา โคราชค่ะ PicoSure เป็นเลเซอร์ที่มีความจำเพาะเจาะจงกับโรคเกี่ยวกับเม็ดสีนะคะ โดยการปล่อยความยาวคลื่น 755 นาโนเมตร แล้วก็วิ่งด้วยความเร็วมากที่สุดในปัจจุบันก็คือ 1 ต่อล้านล้านวินาทีค่ะ ด้วยคุณสมบัตินี้ทำให้ PicoSure เนี่ยได้รับ US FDA Approve แล้วก็อย.ในเมืองไทยในการรักษาโรคที่เกี่ยวกับเม็ดสีต่างๆ ได้เป็นอย่างดี แล้วก็เป็น prototype หลักใน Pico Laser ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วที่นี่น่าจะเป็นศูนย์เลเซอร์ของภาคอีสานค่ะ คือถ้าเป็นนวัตกรรมเลเซอร์ต่างๆ ที่มันเป็นนวัตกรรมระดับโลก หรือได้รับ US FDA Approve หรือว่า Approve โดยอย. FDA กุ้งเชื่อว่า KVK Center Clinic เรายกมาถูกเครื่อง พลาดไม่ได้ที่จะมี PicoSure หรือว่า Picosecond Laser รุ่นนี้ มันน่าจะเป็น prototype ที่คนไข้หลายๆ คนอยากทำหรือว่าคุณหมอหลายๆคลินิกน่าจะอยากเอาเข้ามา จริงๆ Pico มันมีหลายความยาวคลื่นเนาะ ถ้า 755 นาโนเมตร น่าจะเป็นความยาวคลื่นที่เหมาะสมที่สุดในการรักษาโรคเม็ดสี เอาเป็นว่าด้วยหลักการนะคะ เม็ดสีมันจะมีความยาวคลื่นเท่านี้นะ ที่พลังงานเลเซอร์ปล่อยลงมาแล้วจะมาจับกับเม็ดสีได้ ในปัจจุบันมันมีทั้ง 532 1064 และอื่นๆ แต่ 755 นาโนเมตรเนี่ยเป็นความยาวคลื่นที่ตรงที่สุด ฉะนั้นเวลาที่เราทำโรคเม็ดสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยสัก tattoo ฝ้ากระกระลึกกระตื้นหรือว่าปานแต่กำเนิดอะเวลาที่เลเซอร์ตัวนี้มันวิ่งเข้ามามันจะจับเร็วมากๆค่ะ โอกาสการเกิดรอยดำหลังทำเลเซอร์หรือที่เราเรียกกันว่า PIH มันน้อยกว่าเลเซอร์รุ่นอื่น downtime เวลาทำสั้นกว่าเครื่องอื่นๆ เห็นผลไว เห็นผลชัด โอกาสกลับมาเป็นซ้ำก็ค่อนข้างน้อยค่ะ โรคผิวหนังที่เราเจอเยอะในคนอีสานหรือว่าคนไทยกุ้งว่าคือโรคของเม็ดสี รอยดำโดนแสงอาทิตย์มาแล้วผิวคล้ำ ผิวไม่ even skin tone ฝ้ากระต่างๆ ปานแต่กำเนิดกระลึกรอยสักต่างๆ เป็นโรคที่ common มากในคนเอเชีย นวัตกรรมเลเซอร์ที่เกี่ยวกับเม็ดสีมันเลยถูกพัฒนามาเรื่อยๆ มันเลยทำให้ Picosecond Laser ไม่ใช่เฉพาะ PicoSure แต่เป็นนวัตกรรมที่ทุกคนต้องการ คนไข้ทุกคนวิ่งเข้าหาคลินิกเพื่ออยากจะทำเลเซอร์กลุ่มนี้ค่ะ เพื่อให้หน้าเขาใสขึ้น PicoSure เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์หลายๆคนที่อยากจะรักษาโรคเม็ดสีเหล่านี้ให้ดีขึ้นค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เครื่องที่ต้องดีอย่างเดียวอะค่ะแต่แพทย์ทีมแพทย์ต้องมีประสบการณ์ในการยิงที่มากเพียงพอซึ่งแน่นอน KVK Center Clinic มีประสบการณ์ในการยิงที่เยอะแล้วเราทำการวิจัยเราทำการดูแลคนไข้เยอะมากๆอะค่ะคือเราไม่ได้ดูแลคนไข้แค่ด้านเดียวหรือแค่แบบ part เดียวในคนไข้หนึ่งคนที่มีรอยโรคฝ้าเดินเข้ามาที่กรวิกาคลินิกอันดับแรกคือเราดูคนไข้ด้วยความละเอียดค่ะเราก็จะเลือกว่าคนไข้ควรทำอะไรไม่ใช่100คนที่เหมาะกับการทำเลเซอร์100คนนะคะกุ้งจะพูดเสมอเลยว่าฝ้าไม่หายขาดอะถึงเราจะรู้สึกว่าโอเค Picosecond Laser เป็นเครื่องนึงที่ช่วยในการรักษาฝ้าได้แต่ถ้าคาดหวังว่าจะหายขาดกุ้งก็จะบอกว่าไม่นะเพราะนอกจากไม่หายขาดมันยังกลับมาเป็นซ้ำสูงเป็นแล้วเป็นตลอดชีวิตแต่สิ่งที่เราทำคือเราทำให้ดีที่สุดซึ่งเรากุ้งเชื่อว่า Pico น่าจะเป็นเลเซอร์ที่ตอบสนองในการดูแลฝ้าได้ดีที่สุดในตอนนี้คือเร็วที่สุดและเราไม่ได้ทำการรักษาโดยใช้เลเซอร์อย่างเดียวเขาจะยังได้การทำ mesotherapy ต่างๆการดูแลยากินยาทาในคอร์สโดยที่เราจะไม่ upsell ขายเพิ่มฉะนั้นน่าจะเป็นจุดเด่นคนไข้รู้สึกว่าสบายใจอ่ะ1คุณหมอทำแน่นอน2คุณหมอมีประสบการณ์แน่นอน3คือเรามีโมดูลในการรักษาฝ้าแบบองค์รวมอย่างครบวงจรมันทำให้มัน up PicoSure ให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมัน dominant นะมันแตกต่างอยากจะมาทำที่นี่ เจอบ่อยที่สุดก็ฝ้า กุ้งว่าคนอีสานอ่ะด้วยภูมิภาคอะค่ะเจอหลักที่สุดคือคงเป็นเรื่องของเม็ดสีและเรื่องของฝ้าแล้วก็ยังมีอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นรอยสักต่างๆหรือนอกจากนี้ก็เป็นรอยโรคที่เป็นกระลึกค่ะหรือปานแต่กำเนิดหรือโอตะทุกวันนี้คนไข้รู้ว่ากลุ่มโรคเหล่านี้บางทีมันเป็นปมในตัวเขาอะหลายๆคนที่เป็นกลุ่มโรคเนี้ยมารับบริการเยอะขึ้นแล้วมันจางได้ดีกว่าเลเซอร์สมัยก่อนแบบมากๆค่ะฉะนั้น main หลักก็เป็นโรคเม็ดสีเหล่านี้เลยค่ะฝ้ากระกระตื้นกระลึกแล้วก็รอยสักค่ะ ถ้าเป็นเคสที่แบบประทับใจเลยคงเป็นฝ้าที่แบบเป็นฝ้าถาวรเป็นฝ้าที่ได้มาจากเป็นครีมติดสารเป็นฝ้ามา 10-20 ปีทำมาหลายเครื่องแล้วไม่ว่าจะเป็น Q-switch หรือว่าแบบโศกนาฏกรรมทุกเลเซอร์ผ่านมาหมดแล้วแล้วมันแบบไปไม่ได้เยอะอะค่ะสุดท้ายมาจบด้วย Pico แล้วก็ทำมาหลายๆแบรนด์แต่เขารู้สึกว่ามันจางที่สุดคือ PicoSure แล้วเคสเหล่านี้เราเปลี่ยนชีวิตเขาอะไม่มีความมั่นใจต้องแต่งหน้ารองพื้นหนาๆแต่พอเราทำให้เขาดีขึ้นใช่มันไม่หายหรอกแต่ว่ากุ้งว่ามันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วเขารู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้นคนไข้เหล่านี้แหละเราประทับใจแล้วเราเจอเยอะมากๆค่ะ PicoSure เป็นเครื่องหนึ่งที่ทุกวันนี้คนจะกลัวราคาแพงหรือเปล่ายิงแล้วหน้าบางไหมจะบอกว่าเลเซอร์ไม่ใช่กระดาษทรายจะไม่สามารถทำให้หน้าบางได้ในทางกลับกันมันยังมีโหมดที่ทำให้ผิวหน้าเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้แข็งแรงขึ้นและลดเม็ดสีได้ดีฉะนั้นสำหรับใครที่มีรอยโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่กุ้งพูดมาทั้งหมดนี้ค่ะก็สามารถมาทำ PicoSure ที่ KVK Center Clinic ได้เช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายฝากแคมเปญ PicoSure ทั่วไทยนะคะจะไปพบกันที่ภาคไหนจังหวัดไหนฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะ